สวัสดีครับ ผมเปียก Station New นะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูการซ่อมรถนะครับของ Honda Civic ตาโตนะครับ โดยซ่อมไดสตาร์ทนะครับ เนื่องจากสตาร์ทอืดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวทำการสตาร์ทรถดูนะครับ เดี๋ยวดูการสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือจะหน่วงอยู่นิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ซ่อมไดสตาร์ทนะครับ ก่อนจะถอดไดสตาร์ทนะครับ ให้ทำการ ปลดขั้วแบตออกก่อนนะครับ โดย ขั้วใดขั้วหนึ่งครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ในการปลดของขั้ว ลบนะครับ เครื่องมือนะครับก็จะมี ถอด น็อตเลยก็คือเบอร์สิบสี่ส่วนถอดไฟนะครับก็จะมีเบอร์สิบสองนะครับแล้วก็เบอร์สิบนะครับ เข้ามาตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดก่อนนะเพราะว่า ถือกล้องคนเดียวนะครับ นี่นะครับ น็อตไดสตาร์ทนะครับก็จะมีตัวสั้นกับตัวยาวนะครับ ตัวบนจะเป็นสั้นนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นยาวนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ดูแล้ว เหมือน จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะมีเขม่านะครับมี เศษฝุ่นนะครับและแล้วก็ เหมือนจะ ติดๆนะครับเพราะว่า ไอ้ตรง ตรงเฟืองนี่นะครับ จะไม่ค่อยลื่นนะครับดูแล้วเนี่ยก็คือ เศษ ดินจะเยอะนะครับ เศษฝุ่นนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ถอดมาดูทีนะครับ ก่อนทำการถอดก็ให้เราทำการมาร์ก ด้วยนะครับว่า รอยต่อตรงนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะคลายน็อตออก ถ้าเราไม่มาร์กไว้เดี๋ยวเราจะใส่ไม่ตรงนะครับ จุดที่เราถอดนะครับ ตอนนี้เราต่อไฟมา สิบสอง โวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา วัดไฟดูนะครับ ตอนนี้ไฟมา สิบสอง โวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทิกไฟดูนะครับว่า ฟันตัวนี้นะครับ ฟันเฟืองนี้จะจะวิ่งมาสุดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับว่า ทิกไฟไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรง เฟืองนี้จะวิ่งมาสุดขวาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทิกดูนะครับ ทิกดูอีกทีนะครับ ก็ วิ่งมาสุดอยู่นะครับ เดี๋ยว จะถอดทำความสะอาดตรงบริเวณ จุดนี้นะครับ ที่ที่มีเขม่าเยอะนะครับ เพราะว่าน่าจะสกปรกครับ ทำให้ เฟืองวิ่งอาจจะไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวจะมาถอดดูภายในแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมบำรุงต่อนะครับ ให้เราทำการมาร์กจุดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว พอตอนเราถอดจะได้ประกอบคืนนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิม ให้เราขีดด้วยคัตเตอร์หรือว่า อะไรแหลมๆนะครับ ที่ทำให้ มองเห็นชัดนะครับ พอเดี๋ยวถ้าเอาปากกามาร์กสี เดี๋ยวพอเราล้างมันจะลบออกนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ เส้นนะครับ ถอดฝาครอบแปลงถ่านออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของแปลงถ่านนะครับ ถอดชุดโซลินอยด์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ automatic นะครับ แล้วก็ให้ดึงกระเดื่องผลักออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงโรเตอร์ของมอเตอร์สตาร์ทออกมานะครับ ให้เราทำการ ตรวจดูนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่ ชำรุดนะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยแต่ละตัวนะครับ พร้อมที่จะ ล้างทำความสะอาดนะครับ โดยให้เรามีอุปกรณ์ก็คือถาดนะครับแล้วก็จะมีส่วนของแปรงนะครับ จากนั้นให้ทำการเตรียมนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ โดยให้ใช้น้ำมันเบนซินล้างนะครับหรือน้ำยาล้างคราบก็ได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ หลังจากล้างเสร็จก็ให้เช็ดให้แห้งนะครับ หรือไม่ก็ เป่าลมนะครับ ให้แห้งนะครับ
ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จหมดทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทาจาระบีตรงลูกปืนด้านในนี้นะ แล้วก็ ใส่จาระบีตรง ทั่วบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรง ตรงกระเดื่องนี้ก็ใส่จาระบีด้วยนะครับ ตรงกระเดื่องนี้ แล้วก็มาใส่จาระบีตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ ตรงเพลานี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ ใช้กระดาษทรายขัดนิดหนึ่งเพื่อที่ให้ทองแดงสะอาดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ ตัวนี้ก็ ล้างหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่จาระบีด้านในนี้นะ ตรงนี้ครับด้านในนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นของ แปรงถ่านครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ด้านในก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่จาระบีเสร็จก่อนแล้ว แล้วก็จะประกอบอีกทีหนึ่งครับ ก็ทำการขัดบางๆนะครับ ไม่ต้องขัดลึกนะครับ ตรงนี้ ขัดแค่ว่าเห็นทองแดง แดงๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ไฟเดินได้สะดวกนะครับ นะครับ เอาดำๆออกนิดหนึ่งนะครับ ให้ให้ทองแดงเห็นชัดขึ้น นี่นะครับ จะเห็นชัดขึ้นนิดหนึ่งนะ แล้วก็จะแต่งตรง ตรงร่องเบาๆนะครับ เพื่อให้เศษ ที่ติดเกาะอยู่นะครับออกนะครับ ข้างในจะมีลูกปืนนะครับข้างในนี้ แล้วก็จะมีแหวนรองนะครับตัวนี้ไม่ให้หาย นี่ก็จะมีรอย mark ที่เรา mark ไว้นะครับ ตรงนี้ ให้ตรง mark เดิมนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด สายไฟนะครับ ตรงนี้ เอาคราบออกนะครับ เพื่อให้ไฟเดินได้สะดวกนะ หลังจากประกอบเสร็จก็ให้เช็คน็อตนะครับ ให้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ดู mark นะครับว่า ตรงนะครับตามที่เราขีดไว้นะครับ ตรงที่เราขีดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองดูนะว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ติดปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ขัด ขั้วไฟนะครับให้ให้มันสะอาดขึ้นนะครับเพราะตอนนี้มันจะมีขี้เกลือเยอะนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ อันนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ จากที่ดำๆนะครับตอนนี้ก็จะเห็นเป็นสีแดงเงานะครับ เป็นทองแดง อันนี้ก็จะมาขัดไฟลบด้วยนะครับให้สะอาดนะครับ จากนั้นให้ทำการยกใส่ไปที่รถนะครับ จะมีน็อตสั้นกับน็อตยาวนะครับน็อต ยาวอยู่ล่างน็อตสั้นอยู่บนนะครับ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะติดง่ายหรือเปล่านะครับ ก็ติดง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งนะครับ ครับก็ติดง่ายนะครับตอนนี้นะครับ หลังจากการ ซ่อมไดสตาร์ทนะครับ ก็ทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับ